เอ่อต้องบอกว่าคุณยายคุณยายคนเก่งที่สุดนะคะ เลี้ยงหลานสามคนอยู่ลำนาลายนะคะ นี่อยู่ลำนาลาย นี่น้องอีคิวนี่เอ่อ
นับเพชร
น้องน้องนุ้ยนุ้ยแล้วคนนี้เกรซนะคะ มาจากลำนาลายเอ่อตอนนี้นี่มอบมาเป็น มาเป็นลูกให้แม่ผอแล้ว คุณยายมอบให้ด้วยใจรักนะคะ เราจะดูแลทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไปพร้อม ๆ กันกับคุณยาย ลำนาลาย เดินทางมาตั้งหกชั่วโมง โอ้ยคุณยายน่ารักที่สุดค่ะ คุณยายบักบั่นที่สุดค่ะ คุณยายอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกหลาน เราภูมิใจนะคะ ที่ได้เลี้ยงลูกหลานไทยช่วยกันค่ะนะคะ ขอบคุณคุณยายค่ะ ขอบคุณคุณยายค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณยายค่ะ เอาสวัสดีสิคะลูก สวัสดีครับนะคะไป
เอาอะไรยืนนะแม่บอกให้ทำอย่างนี้นะที่คุณยาย
มา เออ
บอกให้ทำอย่างนี้นะลูกนะ
ผู้ชายจะมือเก้งก้างลูก ตัวสูงใหญ่ไม่รู้จะเอาวางไว้ตรงไหน ถ้าเอามาประสานกันไว้ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมลูก เห็นไหม เกรดเห็นไหม มันก็ดีขึ้นทันทีนะ เห็นไหมอีคิว <laughs> น่ารักจังเลยอีคิวลูก เนี่ย ฮะหนุยเป็นพี่กับน้องกันเหรอเนี่ย
เป็นพี่น้อง
โอ้ อ๋อ ลูกพี่ลูกน้อง อ๋อทำไมหน้าตาหล่อจังเลย คนลำนาลายนะคะ แต่ก่อนเอ่อสมัยคุณยายสาวๆเคยไปลำนาลายด้วย แต่ไม่งานอะไรก็ไม่ทราบ เขาบอกว่าข้าวหลามที่ลำนาลายอร่อยที่สุด สมัยก่อนนะคะ ใช่ไหมคะคุณยาย เดี๋ยวนี้เขายังมีข้าวหลามขายไหมโอ้ นะคะ เห็นไหมเห็นไหมคุณยายรู้เรื่อง ไม่คุ้นน่ะทำไมตัวเองก็ออกหน้าแล้วก็ให้ไปสิลูก คุณยายกลับบ้านคนเดียวจะไม่ไม่ร้องไห้นะ
ไม่ค่ะ
เก่งมาก เก่งมาก
ก็หลานอยู่ที่โรงเรียนประจำเขาก็อยู่ของเขา
โอ้นะคะ นะเออหลานจะร้องไห้ไหม
ไม่หรอก
หนุยไม่ร้อง อีคิวร้องไหมลูก ไม่ร้องเกรซร้องไหม โอ้ลำนาลายนะคะข้าวหลามที่อร่อยที่สุดนะคะ
ปกติ
นี่ครูอ้อม นี่ไง นี่ไง คุณยายมาแล้ว นี่ไง เออวันนี้จะจะส่งเข้าหอแล้ว
ขอบพระคุณค่ะ
จะส่งเข้าหอแล้ว มาส่งขึ้นรถ เอาคุณตาเอารถมา ค่ะ
เขาเคยอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่ปหนึ่ง
นะคะ โอ้ค่ะค่ะ
ถึงโรงเรียนปิดถึงจะรับเขากลับบ้าน
ที่จริงนะมันก็อย่างที่บอกคุณยายว่า เตียงเราเต็มทุกที่แล้ว แต่แบ่งไว้ให้คุณยายนะคะนี่ ตอนแรกว่าจะมาสี่ใช่ไหมคะเหลือเป็นสามก็ก็ก็ให้เขาอยู่ด้วยกัน ให้เขาอยู่ด้วยกัน เราดูแลให้ดีที่สุดครูเราเยอะ
จ้า
ทรัพยากรเราเยอะ โค้ชก็ออกก่อนแล้วก็เออก่อน
จ้า
แล้วก็รถคุณยายตามนะคะ
จ้า
โอ้ยชื่นใจที่สุดได้เลี้ยงลูกช่วยคุณยาย
จ้า ค่ะ สวัสดี